If you're reading this now, odds are I've already left.
สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวราศีเมถุนหรือมิถุน ซึ่งชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อเป็นเรื่องที่อาจจะมีความที่อาจจะไม่ตรงหรือตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่สลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิ่งนี้สิ่งไหนที่ดีต่อใจก็น้อมรับพลังงานบวกๆสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็ปิดคลิปหรืออาจจะดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะตัวตนตนุรักษ์ของคุณในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นคนที่มีเรื่องของการงานเข้ามาแบบประมาณว่าเยอะมากเลยนะคะชาวราศีเมถุนนะคะแม่หมอเอ่อ ไพ่ตุงหัวอยู่นะคะเอ่อคือชาวราศีเมถุนในช่วงจังหวะนี้คุณมีงานเข้ามามากมายเหลือเกินนะคะเป็นจังหวะโอกาสที่ดีของคุณนะคะในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีมิถุนจะได้พ้นจากเรื่องราวของดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะจะเข้ามาทับตัวทับตนนะคะในเรื่องการงานแล้วก็คู่ครองคนรักปัจจุบันนี้ซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะนี้ก็ยังคงเดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์แล้วก็มนอีกประมาณ สิบห้า วันจนถึงประมาณมีนาคมก็จะเริ่มเดินปกติอยู่ในราศีวินาศนะนะคะซึ่งเป็นเรื่องของอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งดาวมฤตยูนั้นก็ถอยหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนะอีกประมาณเจ็ด หกเออคือมันอยู่ทั้งหมดเจ็ดปีอยู่ไปแล้วสี่เอ่อปีกว่าๆหรือสองปีประมาณนี้มันจะออกก็ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเอ่อเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความวินาศนะหรือวินาศนั้นก็ดาวมฤตยูมันก็คงจะทำให้เรื่องราวของคนที่มีบุญวาสนาก่อเกิดเรื่องเจริญรุ่งเรืองมีความที่อาจจะพลิกโผพลิกผันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีส่วนสำหรับคนที่มีเรื่องราวของการที่ทำความชั่วไว้ก็อาจจะหมดเนื้อหมดตัวหรือมีกระดงคดีความหรืออาจจะมีลักษณะของการล้มละลายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเอ่อแล้วก็คือในช่วงจังหวะนี้นะคะก็เดี๋ยวชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุนหรือราศีเมถุนนะคะเอ่อพอพ้นจากเดือนมีนาไปแล้วการงานแล้วก็คู่ครองก็เข้าทับเอ่อไม่ใช่ก็คือประมาณว่าเริ่มเดินดีแล้วจะย้ายเข้าทับตัวทับตนในช่วงจังหวะของวันที่สิบ สาม มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเข้าทับตัวทับตนในเรื่องของการงานแล้วก็คู่ครองคนรักคุณก็จะได้ทั้งงานที่มันเยอะมากแล้วก็คู่ครองคนรักสำหรับคนโสดก็จะเข้ามาพบคู่ครองคนรักที่แท้จริงส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็จะมีความสุขกับคุณนะคะเอ่อเป็นการที่จะช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานเห็นไหมคะมีการเฉลิมฉลองมีการเลี้ยงส่งมีการสังสรรค์มีการที่อาจจะผ่านพ้นมาในเรื่องของเราของปีใหม่ที่มีการเลี้ยงสังสรรค์พบปะกับเพื่อนฝูงพี่น้องหรือเอ่อฉลองในเรื่องของการงานที่มันเกิดความสำเร็จผลขึ้นมานะคะก็เกิดซึ่งเรื่องของการที่ได้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานก็เลยมีการเลี้ยงฉลองกันนะคะเอ่อซึ่งอาจจะมีโบนงโบนัสหรืออาจจะมีเรื่องราวของการที่เลี้ยงแบบประมาณว่าไม่มีโบนัสก็ได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่รู้สึกว่ามีความสุขสดใสดีนะคะในช่วงจังหวะนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะเอ่อแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ชาวราศีเมถุนนั้นก็จะมีเรื่องการเงินที่มันเริ่มที่จะขยับขยายแล้วนะคะในเรื่องที่มันเคยติดขัดที่มันฝืดเคืองนั้นนะคะมันก็จะเริ่มเพิ่มเติมเข้ามาให้กับชาวราศีเมถุนแล้วนะคะในช่วงของกุมภาพันธ์นี้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีได้ย้ายเข้าสู่ภพตัวตนตนุลักษ์ได้เข้าทับตัวทับตนนะคะเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีก็จะทำให้ช่วงจังหวะนั้นชาวราศีเมถุนก็จะมีเรื่องการเงินการงานที่มากมายยิ่งขึ้นและสำหรับบางคนบางท่านนั้นอุ้ยโชคดีจังเลยนะคะมีแต่ไพ่ดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็คู่ครองคนรักคุณจะได้พบเจอแน่นอนเป็นรักแท้เป็นคู่แท้เป็นคู่บุพเพสันนิวาสเข้ามาแล้วความจริงจังจริงใจเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วนะคะซึ่งอาจจะพบเจอในช่วงหลังจากประมาณที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าทับตัวทับตนนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีของชาวราศีเมถุนนั้นคือกรรมการงานการกระทำและก็กรรมแล้วก็ปัตตานีคู่ครองคนรักซึ่งคู่ครองคนรักของคุณนั้นอาจจะเป็นคนที่มาจากกรรมเก่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็เป็นความรักแท้ของคุณอาจจะแต่งงานเป็นคู่ครองคนรักกันนะคะในช่วงของปีนี้แต่สำหรับเรื่องของสุขภาพนั้นระมัดระวังนิดนึงนะคะชาวราศีเมถุนนะคะอาจจะเป็นความเครียดการที่ทำงานหนักอาจจะก่อเกิดเรื่องของการที่คุณต้องปวดหลังปวดเอวปวด คือประมาณว่าทำงานหนักมากก็เลยส่งผลต่อสุขภาพแล้วก็หรืออาจจะมีเรื่องราวของการที่ขัดผลประโยชน์กันมีเพื่อนแทงข้างหลังหักหลังแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะก็คิดว่าเเดี๋ยวสักพักมันก็จะผ่านพ้นนะคะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นเป็นการงานที่รู้สึกว่ามันไม่ถูกโฉลกมันเป็นการงานที่ไม่ถูกสเปคมันเป็นการงานที่ไม่ค่อยจะ work สำหรับคุณคือหมายความว่าเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อยเป็นงานที่มันต้องแบบพยายามมากในการที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จมันมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณซีเรียสนะคะงานของคุณนั้นต้องใช้ความพยายามมากในการที่จะทำให้มันปรากฏผลผลสำเร็จบางคนบางท่านนะคะสำหรับบางคนบางท่านมันไม่ใช่ทุกคนนะคะทุกบางคนบางท่านต้องใช้ความพยายามในการที่จะทำให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้นแต่บางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะได้มาแบบประมาณว่าราบรื่นบางคนก็มีอุปสรรคในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะส่วนสำหรับเรื่องของความรักนั้นสำหรับบางคนบางท่านนั้นในช่วงที่ผ่านมาอยู่กันมาหลายปีแล้วดีดักแล้วนะคะจนกระทั่งจะถึงบัดนี้กุมภาพันธ์คุณ เอ่อคือประมาณว่าทนไม่ไหวแล้วอยากจะออก safe zone พื้นที่ตรงนั้นอยากจะออกไปข้างหน้าไปประชนภัยข้างหน้าไปข้างหน้าเพื่อที่จะได้เอ่อเจอเจอกับคนใหม่ที่มันประมาณว่าเอ่อคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ได้ถูกสเปคได้ประมาณว่าเข้ากันได้อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือคนที่คบค้าสมาคมกันมาเป็นเวลาเจ็ดปีขึ้นไปหรือกี่ปีก็ตามแต่แต่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วแต่ว่าพออยู่ไปกันนานๆก็รู้สึกถึงนิสัยหรือทัศนคติที่อยู่ไม่สามารถที่อยู่ร่วมกันได้ถ้าแต่งงานไปก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาก็เลยต้องจบตรงตรงนี้แล้วก็เดินไปข้างหน้านะคะเพื่อที่หาคนใหม่ที่ดีกว่าที่เข้ากับคุณได้เช่นกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีเมถุนหรือลัคนาราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นก็มีความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะคุณเป็นคนที่สามารถสร้างฐานะขึ้นมาด้วยความ ที่พยายามแล้วก็มีความมั่นคงทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องครอบครัว ก็ในถึงขั้นระดับว่าไม่ลำบากแล้วก็ก็ไม่ขัดสนแต่ไม่ถึงกับเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีเท่าไหร่นะคะยังต้องพยายามอีกนะคะ เอ่อส่วนสำหรับบางคนบางท่านนั้นชาวราศีเมถุนหรือมิถุนก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่ลงทุนทำธุรกิจในโลกของออนไลน์โลกของโซเชียลมีเดียในเรื่องของการที่อาจจะเล่นหุ้นเอ่อเล่นเอ่อลงทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือเล่นหุ้นต่างประเทศเอ่อเงินคริปโตเคอเรนซีเงินดิจิตอลอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือเอาเงินนี้ไปลงทุนทำธุรกิจก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะก็เป็นความคิดของเอ่อเด็กหนุ่มอัพนะคะเพิ่งจะจบหรือกำลังเรียนก็ตามแต่นะคะก็สามารถที่จะทำงานได้นะคะเช่นกันในช่วงจังหวะนี้สำหรับชาวราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะแล้วการงานของคุณนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นการงานที่มีการทำแบบประมาณว่า ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลอะไรนี้ก็กำลังรอติดต่อเอ่อฟังข่าวสารอยู่ว่าจะมีลักษณะของการที่ว่าลูกค้าที่ติดต่อไปเขาจะตอบรับไหมหรือว่ายังไงจะมีข่าวดีเข้ามาไหมคุณได้ขยายสาขาออกไปอีกหนึ่งช่องทางหรือเอ่อคุณอาจจะรอคอยข่าวสารในเรื่องของการที่ลูกค้าจะรับออเดอร์ของคุณอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่คุณกำลังรอคอยข่าวสารที่การงานมันได้พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะมีเรื่องราวที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนหรือมิถุนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่มีความรักแท้ที่มีคู่แท้นะคะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณได้มีความรักที่มั่นคงเกิดขึ้นสำหรับคนในครอบครัวนะคะแล้วก็การงานก็เยอะเงินก็จะเพิ่มขึ้นนะคะข่าวสารข่าวสารก็กำลังจะมาในเรื่องราวที่ดีๆนะคะแล้วก็ในเรื่องสุขภาพก็ระมัดระวังนิดนึงส่วนคนที่จะมีรักใหม่นั้นก็อาจจะเจอในกุมภาพันธ์นี้นะคะที่เดินออกจบจากตรงนี้ก็อาจจะเจอคู่แท้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็ขอสวัสดีนะคะขอให้คุณมีแต่ความโชคดีในวันปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
If you're reading this now, odds are I've already left.